ยำเนี่ยแต่ละถ้วยเนี่ยดูมันน่าทาน แต่ถ้าเราไปซื้อมาทำเองมันก็ไม่ได้น่าทานอย่างนั้นหรือแม้กระทั่งแชมพูสบู่นะครับแต่เขาอาศัยอะไรครับการสื่อสารบ่อยๆเมื่อสื่อสารบ่อยๆกับท่านท่านก็เริ่มวันแรกก็เหมือนกับเพลงนะครับฟังโอ้มาเห็นได้เรื่องเลยฟังไปฟังมาเฮ้ยเพราะนะเฮ้ยใช้ได้นะอะไรต่างๆนะครับเพราะว่า นะครับท่านถูก จัดการการรับรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นคำใหม่ที่ ในภาคธุรกิจเขาจะเรียกว่าการสื่อสารทางการตลาดหรือว่า Integrated Marketing Communication นะครับ ก็การจัดการรับรู้ definition อะไรมากมายเดี๋ยวมาดูกันภาพง่ายๆเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะครับ ขออนุญาตข้ามมาเลยแล้วกันนี่ หัวใจของมันอยู่นี้ครับเราไปพูดกันเยอะแยะเลยการปฏิบัติการข่าวสาร I.O. เนี่ย นะครับผมเพราะว่าหลายคนเนี่ยยังไปหลงประเด็นไปจับอยู่2ส่วน นะครับ เขาบอกว่าถ้าการทำการปฏิบัติการข่าวสารเนี่ยจะมีอยู่3ระดับ3ระดับระดับล่างสุดก็คืออะไรครับระดับที่เป็นทางกายภาพทางกายภาพคืออะไรครับอุปกรณ์นะครับ สถานที่ตั้งนะครับอาคารต่างๆนะครับรวมถึง ช่องทางการสื่อสารสายโทรศัพท์ต่างๆนะครับ ถัดมาอีกเลเวลหนึ่งก็คือเลเวลในระดับของ สารสนเทศ ข้อมูลที่มันแพร่กระจายกันอยู่ในสังคมข้อมูลที่ถูกส่งผ่านไปที่ต่างๆอันนั้นเป็นระดับที่2และระดับบนสุดนั้นมีความสำคัญที่สุดที่ไม่ค่อยมีใครแตะต้องเลยนะครับแม้กระทั่งปัจจุบันแต่ผมคิดว่าวันนี้ ปีที่ผ่านมาปีเนี้ย กับปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเริ่มเห็นว่าผมประทับใจกองทัพบกที่ล้ำหน้ามากสุดนะครับเดี๋ยวจะถามว่าทำไมถึงเรียกว่าล้ำหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีอะไรให้ดู นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่า สีน้ำเงินเนี่ยครับตามธรรมชาติของเราคือฝ่ายเรานะครับสีแดงคือฝ่ายตรงข้าม ถ้าเราต้องการจะสู้กับเขาเนี่ยด้วยเรื่องข่าวสารเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในสหรัฐเนี่ยคิดหลักการมาว่าทำยังไงเราถึงจะได้เปรียบ ฝ่ายตรงข้ามในทุกๆข่าวสารทุกข้อมูลนะครับเขาเรียกว่า information superiority นะครับฝั่งเรานะครับในการบริหารจัดการทั้งหมดเลยทั้ง3ระดับเราเรียกว่าอะไรครับการจัดการสารสนเทศแต่ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับคืออะไรครับเราจะเรียกว่าการข่าวกรองนะครับอาจจะเป็นเรื่องการ ลาดตระเวนพิเศษอะไรต่างๆภาพมีแค่นี้เองครับการทำ I.O. หรือว่าการปฏิบัติการข่าวสารไม่มีอะไรมากกว่านี้ นะครับก็คือเราพยายามป้องกันไม่ให้ฝ่ายเราเนี่ย ถูกกระทำจากฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับที่เป็นทางกายภาพระดับสารสนเทศหรือในระดับการรับรู้ แต่วันนี้เราไม่ค่อยได้แตะระดับบนเท่าไหร่นะครับการรับรู้เพราะนั้นเนี่ยก็คือว่าเวลาเราทำ information จีน นะครับเมื่อปี2ปีที่แล้วหรือ3ปีที่แล้วเนี่ยนะครับถ่ายแต่ละภาพที่ดีมากผมก็เลยยืมมาภาพมาเป็น background นะครับจริงๆก็คือว่าอะไรครับการรับรู้เนี่ยมันอยู่ที่ข้อเท็จจริงนะครับแล้วเขาก็ใส่ I.O. ลงไปอยู่ในหัวนะครับเสร็จแล้วทำไมครับไอการรับรู้ทำให้เราเนี่ยมองเห็นเป็นอีกอันหนึ่งถามว่าจะห่างกันแค่ไหนขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เขาปรับแต่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเรื่องข้อเท็จจริงในสังคมนั้นคืออะไรแต่เราเชื่อไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญก็คืออะไรครับคนที่เกี่ยวกับความเป็นผู้นำนะครับถ้าเกิดมีการรับรู้ที่ผิดพลาดหรือว่าที่ถูกจัดการรับรู้ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้อะไรครับใช้ความเชื่อของเขาเนี่ยในการสั่งการ เมื่อสั่งการก็สุดท้ายก็คืออะไรครับคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียมันก็ไปเกี่ยวข้องต่างๆแล้วก็มีผลกระทบต่างๆตามมานะครับ คนนี้คือใคร เรารู้จักเขาเป็นการส่วนตัวไหมครับ ไม่เลยนะครับแต่วันนี้เขาเป็นอะไรครับเขาเป็นผู้ร้ายในสังคมหรือเปล่าในความรู้สึกเรา แต่ถ้าใครไปดูจริงๆเขาคือวีรบุรุษคนหนึ่งของลิเบีย ที่ไปโค่นล้มอำนาจมาจากกษัตริย์ที่มีความเป็นเผด็จการ แต่ว่าเผอิญเนี่ยครองราชย์มา40 ปี ภาพเป็นอย่างนี้ครับข้อเท็จจริงก็คือเขาเป็นวีรบุรุษเป็นเขาเป็นเผด็จการไหมเป็นเขาเป็นผู้นำเกเรไหมในสายตาชาวโลกก็อาจจะเป็นนะครับแต่เขาคืออะไรครับเขาคนที่ต่อต้านสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเขาโดน I.O. เป็นไงครับภาพลักษณ์ออกมาคือดึงมาแต่ว่าเขาเป็นเผด็จการดึงแต่ว่าเป็นผู้นำเกเรแล้วก็สั่งฆ่าประชาชนเขาถูกวาดภาพไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคนทั้งโลกที่มองเห็นเป็นไงครับก็จำภาพลักษณ์ตรงนี้ไปแล้วก็อะไรครับจดจำในหัวว่าเฮ้ยกัดดาฟีคือผู้ร้ายของโลก แค่นี้เองครับ I.O. ไม่มีอะไรมากกว่านี้เพราะฉะนั้นคำถามคือเราจะไปยุ่งกับสารสนเทศอะไรมากมายมันก็ไม่สะท้อนถ้าท่านไม่พยายามไปดูที่การรับรู้ของคนว่าเมื่อคนรับข่าวสารนั้นไปเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ มันถามว่าทำไมผมเอามาพูดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ มันเคยมีปัญหาของอย่างที่ผมว่าไปแล้วว่าขบวนรบของสหรัฐที่เข้าไปในอิรักเนี่ยนะครับ มีการถกเถียงกันกับสื่อมวลชนนะครับเนื่องจากว่าสื่อมวลชนเนี่ยบอกว่าทหารเนี่ยพยายามทำ I.O. แต่ทหารบอกเปล่าเขาพยายามทำสิ่งที่เรียกว่าการรณรงค์ทางสารสนเทศ การรณรงค์คืออะไรครับการก็คือพยายามให้ข่าวสารในเชิงที่มันเป็นบวกในด้านบวกกับกองทัพหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเกิดปัญหาขึ้นในปัจจุบันที่ว่าบางครั้งมันแยกไม่ออกหรอกครับว่าท่านทำงานประชาสัมพันธ์แต่ท่านอาจจะต้องจับงาน I.O. โดยที่ท่านไม่รู้ตัว นะครับก็เลยเอามาผูกกันว่าท่านควรจะเห็นภาพอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้สื่อในด้านความมั่นคงนะครับก็คงมีเรื่องอะไรครับที่เราเจอก็คือสงครามการเมืองนะครับในบ้านเรานะครับความมั่นคงการบ่อนทำลายสถาบันหลักการก่อความไม่สงบ3เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าในฐานะทหารคนหนึ่งนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่กองทัพบกหรืออยู่ส่วนไหนเนี่ยจะต้องไปเผชิญ แล้วก็ส่วนเรื่องความมั่นคงระหว่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าเราเกี่ยวข้องน้อยนะครับแต่ว่าก็รู้ไว้ก็ดีนะครับผมก็จะมาเล่าตรงนี้ ที่เขียนว่ารับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ไว้ในสไลด์นี้เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับ ใครรู้จักขบวนการนี้ไหมครับ Power Ranger ไม่ใช่ เอ้าแสดงว่าลูกท่านไม่ดูท่านไม่นั่งดูกับลูกนะฮะ นะครับ เดี๋ยวโทษที มีการพูดกันว่านะครับเขาบอกว่าสีชมพูบอกว่าอย่าดึงฟ้าต่ำ สีน้ำเงินบอกว่าผมเดินตามเนวินมาเฉยๆสีแดงบอกว่าอย่ามาสองมาตรฐานนะครับสีเหลืองบอกว่าผมมากู้ชาติสีเขียวหัวเราะแล้วก็บอกว่าผมเอารถถังมาวิ่งเล่น อันนี้คือข้อความที่สะท้อนนะครับสะท้อนข้อเท็จจริงในช่วงของความขัดแย้งที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังอยู่ในหนึ่งส่วนของขบวนการ Power Ranger นะครับ ในความขัดแย้งผมเล่านิดนึงแล้วกันเพราะว่าผมไม่รู้ว่าใครจะมองอะไรยังไงแต่ว่าผมขออนุญาตแตะเรื่องความขัดแย้งนิดนึงเพื่อที่อะไรครับนำไปสู่ภาพต่างๆที่มันเกิดขึ้นตามมา สิ่งที่ผมมองนะครับว่าจริงๆทุกคนถูกเป็นเครื่องมือนะครับภาพนี้ผมใช้หลายครั้งแล้วนะครับเขาบอกว่า 20% หรือจริงๆมันประมาณ 10% ของคนในประเทศไทยนะครับเราเรียกว่าเป็นชนชั้นนำ เขาบอกว่าคนในประเทศไทยในประมาณแค่1,000 กว่าครอบครัวเท่านั้นเองนะครับกลุ่มเศรษฐกิจของทั้งประเทศ นะครับเพราะฉะนั้น ในชนชั้นนำเนี่ยมันจะมีอยู่2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เรียกว่าอนุรักษ์นิยมอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่ากลุ่มอะไรครับหัวก้าวหน้า นะครับเสร็จแล้วไอ้คนที่เหลือของทั้งประเทศเนี่ยคือชนชั้นกลางและชนชั้นล่างเนี่ยมันก็อยู่ของมันไปนะครับแต่ปรากฏว่าไอ้ชนชั้นนำเนี่ยมันเนื่องจากว่ามันกลุ่มเศรษฐกิจของทั้งประเทศ สิ่งที่มันทำคืออะไรครับสิ่งที่เขาทำไม่ใช่มันนะครับก็เขาก็คือยุ่งเรื่องอะไรครับตลาดทุนชาวบ้านรู้เรื่องไหมครับตลาดทุนผมก็ไม่ได้ซื้อหุ้นใช่ไหมครับเล่นแต่หวยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องเรื่องการเมืองชาวบ้านรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง ธุรกิจขนาดใหญ่ชาวบ้านมีโอกาสไหมไม่มีนะครับการส่งออกมีไหมไม่มี แล้วเงินรายได้ของเขาไงครับปลูกข้าวเกี่ยวกับ GDP ไหมชาวบ้านหนึ่งคนบอกว่าผมไม่รู้ว่าข้าวอะไรแต่ขอเกวียนเท่านี้บาท นะครับแต่เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของคนชนชั้นนำทั้งนั้นนะครับปรากฏว่า สิ่งที่ชาวบ้านส่วนใหญ่มีคืออะไรครับเรียกร้องสิทธิ เรียกร้องปัญหา